พอ
ตลกเรา
เอาไม่ได้พี่เจ้าค่ะ ขอเดชะพระองค์ท่าน ก็ฉันอยากจะรู้ความจริงเหลือเกิน ว่าแท้ที่จริงแล้ว
ความจริงอะไร
ราชบุตรเป็นหญิงหรือเป็นชายพระเจ้าค่ะ
เป็นชาย
เป็นชายหรือเป็นหญิงเป็นหญิงหรือชาย
เป็นชาย เป็นหญิง
ราชบุตรไม่ค่อยได้เสวยอาหารหรือเปล่า
ทำไมมีปัญหาอะไรกับเรา
จึงไม่สู ขอเดชะพระองค์ท่าน
ว่าแต่เรา ดูจากสารร่างของท่านแล้ว ก็พอใช้ได้
ราชบุตรพระเจ้าค่ะ พระองค์เป็นผู้นำของแผ่นดิน
ภูมิกินอะไรเยอะแยะลูก
ก็ฉันอยากจะรู้เหลือเกิน
อร่อยตรงไหน
ยามมีศึกสงคราม ถ้าพระองค์ท่านจะจับดาบกำทวน ก็ฉันอยากจะเห็นจริงๆเลยว่า
ผมนี่
พระองค์ท่านจะรบอย่างชายหรือจะรบอย่างหญิงพระเจ้าค่ะ
ต้องดู
คุณพระเนตร คำพูดของท่าน ช่างหมิ่นเกียรติข้าพเจ้ามณฑาเทพยิ่งนั้นเอาสิ นี่เมื่อท่านอยากจะรู้ วันนี้เราจะพิสูจน์ให้ท่านได้เห็น
พี่ชู
ว่าฝีมือของเรามณฑาเทพ
พูดผิดค่ะ
เราไม่ได้แพ้ชายใดในแผ่นดินมณีรัตนะ พูดหน้าพี่มา
ช่วยเบามือให้กับข้าพเจ้าด้วย
กุศโลบายของคุณพลเนตร ราชทูตจากผืนแผ่นดินชาติเวทขอท้าพิสูจน์ประลองฝีมือ บทบาทการแสดงครับของดวงเกล้าลูกสาวพ่อแก่ และพระเอกคู่บารมีครับ นำชัยคุณนาค การประลองฝีมือ ความเป็นหญิง กับความเป็นชายย่อมแตกต่างกัน คุณพลเมฆ จับพิรุธสังเกตดูอากัปกิริยา นางพญา มนทาวดี ติดตามชมครับ บทบาทการแสดงขอฝากผลงานคืนวันนี้เอาไว้ในความเมตตาของบรรดาท่านผู้ชม ดวงเกล้าลูกสาวพ่อแก่ครับ ยังเป็นน้องใหม่ ผลงานนะครับก็ขอฝากเอาไว้ การประลอง ฝีมือผ่านไป มนทาวดีเริ่มอ่อนกำลังลง กัดฟันต่อสู้ประลองฝีมือกับคุณพลเนตรราชทูต ท่านผู้ชมครับความเป็นหญิงของมนทาวดี เริ่มออกมาทุกๆขณะ ในขณะเดียวกัน หมดแรงเป็นลมล้มสลบลงไป ด้วยความอ่อนแอของคำว่าสตรีเพศ เป็นโอกาสของคุณพลเนตร จะพิสูจน์ความจริงว่าเป็นหญิงหรือชาย
จะเป็นอะไร ก็เป็นเธอ ทะเน อยากเปิดเสื้อดู หรืออยากเห็น อยากรู้ มานั่งดู นอกเสื้อ จะดูให้จบ ครบเครื่อง ที่มันมีเรื่อง คลุมเครือ ใจด้วย ฉันตกลงกับพี่